บุญน้อยจ้า อยู่บนเรือนหลังใหญ่ ฉันชอบดีจังเลย
คุณครับ
ใช่สิ
ช่วยเหลือผมหน่อยครับผมถูกฟันมาครับ
บาดเจ็บดูสิเลือดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวฉันเอายามาใส่ให้นะคะ
ครับ
บุญน้อย บุญน้อย
คุณนา
ใครอะ
คุณ
เลวมาก หน้าด้าน ไร้ยางอาย เชื้อแม่กินมันแรงจริงๆสร้างเรื่องบัดสีภายในบ้านฉัน
คุณนา
อีกหน่อยอะท้องขึ้นมาก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นพ่อมั่วไปหมด
มันไม่ใช่อย่าง
อีลูกโชะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
มันเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
คุณแม่ครับ เกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันขึ้นเสียงเอะอะดังเจียวจ้าวบ้านเราเลยครับแม่
งามหน้าน่ะสิ อีบุญน้อย มันพาผู้ชายเข้ามาภายในบ้าน แกเคยพูดไม่ใช่เหรอ แกขอให้มันอยู่ภายในบ้านนี้ มีปัญหาอะไรแกจัดการเอง ตอนนี้มันสร้างเรื่องกันแล้ว แกเป็นตำรวจนี่ เก่งนัก จัดการปัญหาให้เด็ดขาดก็แล้วกัน
คุณวินัย
ชาติชั่ว
มันอะไรกันครับคุณวินัย บุญน้อย มันมีเรื่องอะไรกัน ตบหน้าบุญน้อยเพราะอะไร ไม่ต้องร้องไห้ลูกลุงมาแล้ว
นี่แหละนะ เขาว่าลูกเสือลูกตะเข้ ย่อมมีลายอยู่แล้ว แต่ลายของเธอบุญน้อย หาใช่ลายดีไหม ลายกาลกินีที่เกิดขึ้น พ่อแม่ฉันเตือนฉันแล้ว ว่าอย่าให้ความช่วยเหลือแก แต่ฉัน กลับไม่ฟัง จะโทษแต่เธอมันก็คงจะไม่ถูก ต้องโทษที่ต้นของเธอ แม่ของเธอมันใจง่าย
คุณวินัย
แม่ของเธอมันคบชู้ อีลูกชู้ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
บุญน้อยไม่ใช่ลูกชู้
บุญน้อยสิว่าลูกชู้
บุญน้อยไม่ใช่ลูกชู้
บุญน้อยไม่ใช่ลูกชู้แล้วใครลูกชู้
มึงอะลูกชู้
เฮ้ย
โอ้ยคุณวินัย
ลุงเดี๋ยวลุงลุงใจเย็นๆสิจ๊ะ ลุง
เคยตายไหม
ลุงจ๋าใจเย็นๆนะเดี๋ยวพลาดพลั้งมือไปจะทำยังไงล่ะลุง
ไม่ต้องกลัวลูก ถ้าคุณอยากรู้ คำว่าลูกชู้มีความหมายอย่างไร คุณไปถามคุณน้อยนะ แม่คุณดู แล้วคุณจะรู้ คำว่าลูกชู้มีความหมายอย่างไร ที่คุณต่อยผมอะ ผมไม่ถือ ลูกผู้ชายขอกันกินได้แต่กูขอคืน
ลุง
นอน ลุงนอนพูดอย่างนี้ มีเลสไนยังไงก็ไม่รู้ เสือหนักก็พูดออกมาเหมือนจะเป็นใบ้ ไม่ได้การแล้ว เรื่องครั้งนี้ต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน ต้องไปถามแม่ให้รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่
เฮ้ย อีบัดซบ
ไอ้นัก
อีอะมนุษย์ไม่หยุดบาปนะ ท้ออีน้อยนา อย่าหนี ให้ลูกฆ่าพ่อ ก็เหมือนทรพี บาปกรรมนั้นไม่มี หนีพ้น อีใจกระด้าง หัวมึงต้องด้วน นาเอ้ย มึงไม่ควร เป็นคน
นี่บ้านกูนะมึงอย่านะ
มึงอย่าอยู่เลย
ไอ้
เสือหนัก
ช่วยด้วย
แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่แหละไอ้หนักทำไมแกไม่จับมาเราจะเป็นตำรวจนะ
ผมรู้แล้วครับแม่ ว่านี่คือเสือหนัก แต่แม่รู้หรือเปล่า แม่ใช้ให้วินัยไปจับเสือหนัก วินัยป้าท่าเสียทีให้กับเสือหนัก สิ่งที่น่าแปลกใจ เสือหนักกลับบอกมาว่า ให้วินัยกลับมาถามแม่ดู ว่าเพราะอะไร แม่ถึงให้วินัยทำบาปขนาดนี้ หนำซ้ำยังไม่พอ กลับมาที่บ้าน วินัยด่าบุญน้อย ว่าบุญน้อยเป็นลูกชู้ แต่ลุงหนอน กลับบอกว่าบุญน้อยไม่ใช่ลูกชู้ คนที่เป็นลูกชู้คือวินัย แม่ ความจริงก็คือความจริงอยู่วันยังค่ำ วันนี้วินัยไม่รู้ วันข้างหน้าวินัยก็ต้องรู้อยู่ดี แม่กับเสือหนักเป็นอะไรกัน ถึงอยากจะได้ชีวิตกันนักหนา และวินัย เป็นลูกใครกันแน่ครับแม่
แกอยากจะรู้ความจริงเหรอ ทั้งทั้งที่ความจริงคือความเจ็บปวด แกรับได้อย่างนั้นเหรอ
รับได้สิครับแม่
ก็ได้ ฉันจะคิดว่าแกเลือกเอง ก็ดี จบสิ้นด้วยความเจ็บปวด ดีกว่าเจ็บปวดยังไม่มีวันสิ้นสุด ใช่ ไอ้หนัก คือพ่อของแก
เสือหนักคือพ่อ แม่
แต่มันไม่ได้รักแก มันไม่ได้รักแกแกเข้าใจไหม ความเป็นพ่อของมันที่ให้กับแก มีอะไรบ้างที่แกได้รับจากมัน ไม่เคยเลย ฉันต่างหากที่เป็นแม่ ฉันให้แกทุกอย่างเพราะฉะนั้น สิทธิ์ของความเป็นพ่อก็แค่นั้นเองแกไม่ต้องเรียกร้องฉันให้แกได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิต
แม่ ถึงแม้เสือหนักไม่เคยให้อะไรลูกเลย แต่คำว่าพ่อ ก็คือพ่ออยู่วันยังค่ำ สายเลือดตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด ไม่น่าเลยแม่ สิ่งที่แม่บอกว่าแม่รักทุกคน แต่เนี่ยเหรือครับคือความรัก ยังไงก็แล้วแต่ วินัย จะไปหาพ่อ
วินัย แกจะทำอย่างนี้กับแม่ไม่ได้
น้อยนาปัดปุ๊บ
คุณพี่
นี่หรือความรัก ที่เธอบอกว่ารักพี่ แต่เธอทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แผนการทั้งหมด มันเป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่ง ที่เธอสร้างขึ้นมาตบตาผู้ชายหน้าโง่คนนี้
ก็ถ้าคุณพี่ ให้ความรักกับฉันสักนิดหนึ่ง เรื่องเหตุร้าย ความเลวร้ายในตัวฉัน มันคงไม่เกิดขึ้น
คนอย่างเธอมันก็เข้าข้างตัวเองอยู่วันยังค่ำนะ ทุกวันนี้ ครอบครัวฉันต้องพังพินาศ บ้านต้องลุกเป็นไฟ ก็เพราะเธอ ฟังคำฉันไว้นะ นับตั้งแต่วันนี้ เธอกับฉัน ตัดขาดความเป็นผัวเป็นเมียกัน
ไม่นะ คุณพี่ คุณพี่
คุณน้อย งั้นเราก็คงต้องไปกันแล้วนะลูกนะ เวรกรรมแท้ๆเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิแม่จ๋า เห็นที่อย่างนี้เราคงอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้
มันเมียใครกันละนอ
นั่นน่ะสิ แล้วเราจะทำยังไงกันดี
ละอ้อยยำสา
เสียงอะไรอะแม่
ด
เสียงใครเพราะจัง
พี่ไรพี่ราชาตาน้องพา ดูขาว เมื่อไรได้มองเนื้อเย็นเมื่อนั้นต้องเห็นต้นงิ้วน้ำยาว
เมียใครอ่ะ
ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตาแต่ไม่กล้าจะมองนาน
คุณอำนาจแหมหลายคนจนไม่รู้ว่าเมียใครเป็นเมียใครหรือยังไงคะ มาเพื่อตอกย้ำฉันกับลูกก็คงจะต้องไปถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลาตรงนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวสิจะไปไหนล่ะ เดี๋ยว
ทำไมล่ะ
จะรีบไปไหนแล้วแม่มึง
เออ ก็ในเมื่อวาสนากับลูกนะเป็นคนไม่ดีคบชู้บุญน้อยก็เป็นลูกชู้อยู่ไปก็ไม่ดีกับบ้านคุณถูกขับไล่อย่างนี้คงไม่มีหน้าที่จะอยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะไปนะคะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผัวนะหูตาสว่างแล้วรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างว่าเรื่องราวทั้งหมดน่ะเป็นแผนการของน้อยหนาเขา
คุณอำนาจ
ตอนนี้ผัวจะมาง้อเมีย
อุ้ยแม
คุณพูดจ่ ริงหรือเปล่าคะ
จริงๆติ อีหนู
ดีกับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ตังค์ไปซื้อขนมไปลูกไป
เดี๋ยวก่อนสิยังคุยไม่รู้เรื่องเลยจะไล่ลูก
โอ้ย
หนูหนูจะกินอะไรลูกไอติมวอไหม
ไปไหน
โอ้ยพ่อหมดวัยแล้ว
ลูกต้องเป็นสักขีพยานอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้
เป็นสักขีพยานอะไรละแม่มึงห่างกันมาตั้งจะยี่สิบปีแล้วมั้ง
อ้าว แหมเพิ่งจะมานึกถึงตอนนี้ที่เวลาไปแล้วเคยนึกบ้างไหม
ใจเย็นนะแม่ ดีกับพ่อเถอะนะ หนูอยากมีพ่อนะจ๊ะ
โถแม่ก็งอนไปนิดหน่อยเดี๋ยวเขาก็ง้อเองอะ
แล้วพี่ถามจริงๆเถอะผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันที่ว่าเป็นชายชู้
ผู้ชายคนนั้นน่ะคือพี่บุญหนักพี่ชายของวาสนาเองค่ะ
พี่บุญหนัก
ใช่
แล้วตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าพี่บุญหนักเขาอยู่ที่ไหนเราไปหาพี่บุญหนักกันดีกว่าไปปรับความเข้าใจส่วนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยพี่จะเป็นคนช่วยในคดีความครั้งนี้เอง
ค่ะพี่หนักนะไม่ได้เป็นโจรจริงแต่ถูกใส่ร้ายถ้าคุณช่วยได้วาสนาจะพาคุณไปค่ะ
เมียรักพี่จะพาง
ไปนะลูกนะไปหาลุงหนักกัน
เจ้าไป อย่าห่วงใย เรื่องราว ในครั้งนี้
ใจจังเลย
เจ้าเอ๋ยไปนะลูกพ่อขอโทษเรื่องราวทั้งหมดต่อไปเนี้ยจะอยู่ด้วยกัน
นี่ ลูกเป็นสาวแล้วนะ
ก็เป็นสาวแล้วก็สวยติดแม่แหมแค่นี้ก็ต้องหึงด้วย ไปลูก
โอ้วินัยเนี่ยเป็นไงบ้าง
พ่อ
อะไรนะ
อะไรกันเนี่ยพ่อ ใครเนี่ยพ่อ ทำไมมันเรียกพ่อ นี่ไอ้วินัยเนี่ย
ทำไมมาเรียกพ่อเราวะพ่อ
ก็นั่นน่ะสิ จำพ่อผิดเปล่า
พ่อครับ
ฉันเรียกพ่อว่าพ่อเหรอ
วินัยขอโทษ แม่น้อยหนาเล่าความจริงทั้งหมดให้วินัยฟังหมดแล้วครับพ่อ
ลูกเอ้ย พ่อไม่สมควรเป็นพ่อของเจ้า แต่ก็ยังดีที่เจ้ากตัญญู ไม่อับอายใครที่มีพ่อเป็นเสือเป็นโจร ลูกเอ๋ยจำไว้นะ เจ้าทั้งสามคน เป็นสายเลือดของพ่อ พ่อบุญหนัก รักเจ้าทั้งสามคน ถ้าพ่อเป็นอะไรไป อย่าคิดว่าพวกเจ้า เป็นคนละสายเลือดเป็นอันขาด เจ้าต้องเป็นเลือดเดียวกัน อย่าเป็นเลือดสามสี อย่าคิดแบ่งอย่าคิดแยกว่าคนละพ่อคนละแม่ ขอให้เจ้าทั้งสามคน คิดว่าเป็นสายเลือดเดียวกันคือเลือดของพ่อ พ่อยินดีลูก พ่อทำผิดกฎหมาย พ่อจะใช้กรรมตามหน้าที่ของพ่อที่พ่อทำมา พ่อจะขอมอบตัว ให้เจ้าจับตัวพ่อไป
ไม่ได้นะพ่อ
ไม่ได้นะพ่อนะ ไม่ได้นะครับพ่อ
อย่าทำนะพ่อนะ
บ้านนี้เมืองนี้ ทุกคนต้องเคารพกฎหมาย ใครจะอยู่เหนือกฎหมาย หรือหนีกฎหมายไม่ได้เป็นอันขาด ไป เจ้าจับตัวพ่อไปเถอะ แต่ก่อนที่พ่อ จะถูกคุมขัง พ่ออยากจะไปช่วยแม่ศรีนวลที่บ้านไอ้กำนันแนบก่อน ได้ไหมลูก
ได้สิครับพ่อ วินัยจะให้ความช่วยเหลือพ่ออย่างเต็มที่เลยครับ
ไป
ป่านนี้พี่หนักจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ สีนวลรู้สึกเป็นห่วงเหลือเกิน
วันนี้เราเป็นไงเป็นกัน จับสีนวลมาขังไว้ตั้งนานแล้วเธอไม่ยอมเลยที่จะเป็นเมียของเราเป็นสุภาพบุรุษมาสนานแล้ววันนี้ ต้องสวมผ้าเป็นสุภาพบุรุษซาตานขืนใจเธอในวันนี้ซะเลยดีกว่า สีนวลวันนี้เป็นของฉันเถิดนะจ๊ะ
พี่แนบ ไม่นะพี่แนบปล่อยฉันนะปล่อย
เฮ้ยหยุด เฮ้ยหยุดนะ
พี่หนัก
หยุดเลยนี่ ไอ้แนบ
เอ้ย
แม่
ไอ้พวกมึงมากันยังไงวะเนี่ย
ไอ้แนบ ถึงเวลาแล้ว ที่มึงจะได้ชดใช้กรรมที่มึงทำเอาไว้ แม้กูเนี่ยอยากจะฆ่ามึงด้วยมือของกู แต่กูก็คิดว่า บ้านนี้เมืองนี้ต้องมีกฎหมาย กฎหมายมีไม่ต้องโทษคนผิดคนอย่างมึงมันต้องใช้กรรมตามกฎหมาย
พี่บุญหนัก
วาสนา
คุณอำนาจค่ะพี่ชายของวาสนาเองค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
นั่งลงเลยนั่งลงเลย
เดี๋ยวค่อยคุยกันฆ่ามันก่อนดีไหม
พี่หนักจ้านี่คุณอำนาจสามีฉันเองจ้า
คุณอำนาจ
สวัสดีครับพี่ ผมต้องขอโทษพี่ด้วย ที่ปล่อยให้วาสนาและก็ลูกของผมต้องอยู่อย่างลำบาก
มันก็เป็นเพราะความผิดของผมด้วยแหละครับที่วันนั้น
แต่ตอนนี้
ผมเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจผิดกัน ว่าผมเนี่ยไปเป็นชู้กับวาสนาแต่ตอนนั้นน่ะ ผมกำลังหนีคดีเพราะถูกกล่าวหาจากไอ้กำนันแน่ว่าปล้นบ้านของมัน ผมจำเป็นต้องหนีครับเพราะลูกผมยังเล็กอยู่
พี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะช่วยเหลือในเรื่องของคดีของพี่เองทุกสิ่งทุกอย่างผมจะช่วยพี่ครับ
ผมยินดีครับสิ่งใดที่ผมทำผมยินดีที่จะรับความผิด แต่คนเรานั้นผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า ธรรมะย่อมชนะอธรรม คนเราทำความดี ความดีไม่มีแพ้ใช่ไหมครับ จะสูงหรือต่ำต้องทำตัว จะดีหรือชั่ว ต้องตัวเราทำ อันธรรมะ ย่อมชนะอธรรม เหมือน เรื่องที่นำมาวันนี้
ขอบคุณโรส มีเดีย เขามี ไอเดียของให้ดู คุณมนพิชิต จงอุ้มชู น้ำใจงามหลูคุณวัฒนี
รถให้โอกาส เราอัดแผ่น ก็สุดแสน ซาบซึ้ง แฟนช่วยสนับสนุน สักครั้งหนึ่ง พงเพชรขอพึ่ง น้องพี่ ลิเกโคราช ขอลา พบกันชุดหน้า ถ้ามี ครับ